สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์พอลจะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับระบบ Ecosystem เรามาดูตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆเลยครับ ณ ชุมชนแห่งหนึ่ง มีนักธุรกิจต้องการจะจองห้องพัก แต่ขอดูห้องก่อนว่าโอเคไหม ทางโรงแรมจึงให้วางเงินมัดจำไว้ก่อน หนึ่งพัน บาท หากไม่พอใจจะคืนเงินมัดจำให้ นักธุรกิจจึงวางเงินมัดจำไว้ และขึ้นไปดูห้องพัก เมื่อทางโรงแรมได้เงินมัดจำมา ก็รีบวิ่งนำเงินไปจ่ายให้พ่อค้าหมูสำหรับค่าหมูที่นำมาจัดเลี้ยง หลังจากพ่อค้าหมูได้เงินมา ก็รีบเดินทางไปหาเจ้าของฟาร์มหมู และนำเงินไปจ่ายค่าหมูที่ตัวเองเอาจากฟาร์มหมูมาขาย เมื่อเจ้าของฟาร์มหมูได้รับเงินมา เจ้าของฟาร์มหมูก็ไม่รอช้า ก็รีบนำเงินไปชำระค่าแพ็กเกจทัวร์กับบริษัททัวร์ที่จองเอาไว้ แล้วยังไม่ได้ชำระเงิน บริษัททัวร์ก็ได้รับเงินมา แล้วก็รีบนำเงินไปจ่ายค่าห้องที่นำลูกทัวร์มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ หลังจากนั้น นักธุรกิจก็ลงมาจากการดูห้อง แต่รู้สึกยังไม่พอใจ จึงขอนำเงินมัดจำคืน แล้วก็จากไป เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม พ่อค้าหมู เจ้าของฟาร์มหมู บริษัททัวร์ หรือแม้แต่นักธุรกิจ ทุกคนต่างก็แฮปปี้และมีความสุข ในการที่เงินเข้ามาหมุนในระบบ Ecosystem เรามาช่วยกันสร้างระบบ Ecosystem ในชุมชนศิวิไล ให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันนะครับ